ทีนี้วิธีการใส่ใบมีดก็คือเอาใบมีดเนี่ยใส่เข้าไปในรูนี้ปุ๊บ แล้วก็หมุนให้มันโผล่ขึ้นมาประมาณมิลหนึ่ง ประมาณมิลหนึ่ง
อ๋อมันจากสีดำนี่
ลองสะกิดดู
อ๋อ
โอเคทีนี้วิธีการเอาใบมีดออกก็คือกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงใบมีดขึ้นมา
อ๋อ
แล้วจะใส่เข้าไปมันเป็นแม่เหล็กดูดปุ๊บใส่เข้าไปเลย โอเค แค่นี้เอง
อ๋อเราปรับเมนู
มิลหนึ่งโอเคทีนี้ถ้าจะสั่งตัดเนี่ยตรงนี้ มาเรียนรู้วิธีการใช้ปุ่มตรงนี้ต่อก็คือถ้าจะหยุดกดตรงนี้
ครับสีเหลือง
เครื่องจะหยุด กดตรงนี้เครื่องจะไปต่อ จะหยุดสมมติจะยกเลิกงานก็คือ reset reset ก็คือยกเลิก
ครับ
ขยะ ทีนี้ถ้าไฟแดงขึ้นดวงเดียวเนี่ยก็คือเครื่องพร้อมใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าไฟเหลืองขึ้นเงี้ยแสดงว่าเครื่องไม่พร้อมต้องกด reset ทุกครั้ง เครื่องมันถึงจะขึ้นไฟแดงดวงเดียวก็คือพร้อมใช้งาน แล้วก็เลื่อนปึ๊บ เข้ามาในกระดาษ ประมาณ นิ้วหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราจะสั่งไฟล์งานเดิม สมมติว่าเราสั่งไปแล้วเนี่ยไฟล์เมื่อกี้เราต้องการจะสั่งที่เครื่องเลยก็ได้เครื่องมันจะจำที่เครื่องเรากด repeat enter จะเอากี่รอบก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสั่งจากคอมก็คือสั่งที่เครื่องโดยตรงมันจะจำ
อ๋อถ้างานเดิมนี่คือ
เฉพาะไฟล์สุดท้ายเท่านั้น
ครับ
สุดท้าย จะเอา10 รอบ20 รอบก็ได้
โอเคก็จะคุยโซฟา
โอเคนี้ก็ อาจจะยกเลิกเลยก็ reset เลยจบ เดี๋ยวจะลองสั่งตัดดู ทีนี้ตัดเนี่ยมันจะตัดทีละชิ้นเพราะว่าถ้าลองนึกสภาพเลยถ้ามันตัดสติ๊กเกอร์เนี่ยสติ๊กเกอร์ตัดปุ๊บไอ้ที่ตัดมันก็ยังแปะอยู่บนกระดาษมันตัดแค่ครึ่งเดียวไม่ได้ตัดทะลุเนี่ยแต่ทีนี้กระดาษเนี่ยมันตัดทะลุเลยเพราะงั้น
ครับผม
ถ้าตัดหลายๆชิ้นติดติดติดกันแบบวาง mark เนี่ยไม่ได้เพราะว่าเวลาวิ่งไปกระดาษจะเปิด ขาดหมดเลยเพราะงั้นต้องตัดทีละชิ้น ก็เอาใบมีดใส่เข้าไปในรูปึ๊บแล้วก็ หมุนให้แน่นโอเค ทีนี้เราจะเริ่มต้นตรงไหนก็คือก็เลื่อนหัวใบมีดมาไว้ตรงนั้นปึ๊บ นี้ถ้าสมมุติว่าเราจะ ทำทีละชิ้นเนี่ยเราจะเอาชิ้น ตรงนี้เป็นที่พักงานเอามาพักงานก่อน เราจะเอาชิ้นไหนเราก็เลือกมาเอาชิ้นนี้ปึ๊บ ตรงนี้ กดล็อกตรงนี้3อันก็คือกดล็อกให้มันหมุนได้รอบทิศทาง ก็คือ90องศาก็ได้อย่างนี้ก็ได้ แล้วตัวอักษรข้างในเนี่ยถ้าจะตัดเนี่ยต้องไม่มีอะไรเลยก็คือมีแต่เส้นรอบวิธีการก็คือมาที่ตัวเลือกกำหนดรายละเอียดในชิ้น แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยเอาออกก่อน กด delete ทิ้งไป
ต้องวัด
เกณฑ์ผ้าไม่เอา กรอบไม่เอา กระดุมรอยบากอะไรก็คือ เกิดเจาะตาไก่อะไรไม่เอาเลย ก็คือมันให้มันมีแต่เส้นรอบรูปอย่างเดียว เพราะว่าไม่งั้นมันตัดเละหมดเลยโอเคทีนี้ก็สั่งตัดก็คือ ชิดด้านล่าง ด้านล่างก็คือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ด้านบนก็คือฝั่งนี้ก็คือเราต้องการเริ่มจากฝั่งนี้เราก็เอาชิ้นงานเนี่ยมาชิดด้านล่างปึ๊บแล้วเราก็สั่ง
หลังพิงเราเท่าไหร่
ปึ๊บ แล้วก็ตกลง
ตามหลังพิงอ่ะเผื่อให้
แค่นี้ มันก็จะตัดแล้วโอเค ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าตัดเนี่ยก็คือความเร็วเราอาจจะปรับให้มันช้านิดหนึ่ง วิธีการปรับก็คือกดเมนูหนึ่งครั้งปึ๊บ
อันนี้เขาอยู่ ตอนนี้เขามีพิงร่องนี้อยู่
ตัว F เนี่ยจะเป็น
ไอเสาเนี่ย
แรงกดก็คือ
ระยะตรงนี้อยู่กับที่นะนึกออกไหม
เราปรับซ้ายขวา ปกติถ้าใช้ปากกาวาดเนี่ยก็คือ200ขึ้นถ้าเกิดว่าตัดก็ประมาณเนี้ยโดยก็คือเรา200ก็ได้ประมาณนี้
ตอนนี้อยู่กับที่แล้วเราก็มีรู
ลดซ้ายเพิ่มขวา ถ้าลองสัก200ดูก่อน V คือความเร็ว ปกติเราวาดเนี่ยเราใช้สูงสุดเลย500แต่ถ้าเกิดว่าตัดเนี่ยเอาช้าๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สวย ก็คือบนล่างนี่ก็คือปรับความเร็ว เราลองช้าสุดเลย
ตอนแรกๆก็ทำมาตรงนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเอียง
ลองครับลอง 50ดู ทุกครั้งที่เราปรับความเร็วแรงกดเนี่ยต้องกด enter ทุกครั้งมันจะจำ
ดูลอง
แล้วก็ reset แค่นี้
เอียงซ้ายเอียงขวาเอียง ปัจจัยตัวนี้
ปึ๊บโอเค นี้เราก็สั่งงานใหม่ ปึ๊บ แล้วก็
จะทำให้
ใหม่ เลือกกำหนดรายละเอียด1ชิ้น
เออเราทิ้งข้างหลังไม่มีอะไรแล้วมีแค่ เดี๋ยวนี้เขาเอาไปแก้โพเดียมเนี่ยก็จะบอกว่าตรงต้นเสียง แล้วถ้าจาระบีมาแล้วก็โอเพนนิ่งมาแล้วกลับมาเก้ง
ถ้า
แล้วก็ความร้อนมันทำให้จาระบีมันตั้งแน่นขึ้นก็เลย
จะเร็วก็ได้ปรับ อ๋อก็คือจริงๆเราต้องปรับก่อนนะคือปรับขณะวิ่งไม่ได้
นี่ก็เลยบอกว่าต้องประกอบใหม่
อาจจะเร็วอีกสักประมาณเมื่อกี้ช้า50ก็75
ก็ถือว่าทำไมข้างหลังมัน
100 ก็ได้
ก็เพราะว่าของจาระบี
นี่อาจจะช้าไปนิด
เพราะที่ก็มาดูที่เขา
ถ้าเร็วนี่คือว่าจะไม่เบี้ยว
ก็บอกว่าตอนนี้ต้อง
อะไรเลย
เร็วสัก100
เพราะไม่
อย่าเร็วมาก
ผมก็แยก ก็ไม่จำ
จังหวะมันก็เร็ว
วิธีแก้ มันต้องแก้อย่าง
เร็วดี
ถ้าอย่างนั้นมันก็ถ้าไปวิธีอื่น มันไม่มีต้อง
ก็ไม่ต้องมานั่งตัดให้เสียเวลา
เคยคิดจะใช้ปั๊มเหมือนกัน
ทีนี้มันต้องตัดทีละแผ่นแล้วเอาตัวหนังสือออก
ครับ
กลัวมาแหวนบอกว่าเดี๋ยวมา
แผ่น
เส้นตรง
เพราะเราไม่ได้ปั๊มเอง
ลองดูชิ้นนี้
หรือว่าจะปั๊มแหวนเอง
ได้ชิ้นนี้
ลองตัดสินใจ อะไรที่ทำให้เขาทำแบบง่าย
อันนี้พลิกซ้ายพลิกขวา
ลดปัญหา
ปั๊มแหวนเอง
นี่90 องศา
คือนั่นเรียกขึ้นใส่มากๆเพราะว่าคือนั่น
แล้วก็สับ
แต่พอแก้ 2 ปีดีกว่ามันไม่ต้อง
เออ
ลง
ลงเองใช่ไหมมีแค่ก๊อปเองเวลาลูกน้องเพิ่มมา เอาแยกหัวเอาแยกบอกว่าแยกข้างบนกับข้างล่างบน
ตอนนี้เนี่ยจะทำ
พอตัดเสร็จเราค่อยมาจด
ก็เดี๋ยวค่อย
ชื่อทีหลัง
ก็ได้ค่อยมาจดเอาก็ได้
ที่บอกน่าจะแน่นอนแล้ว
ตอนนี้เรา
เป็นงบของเรา
แต่ทีนี้ถ้าตัดขาดเนี่ยก็คือปกติเวลาตัดสติ๊กเกอร์เนี่ยเขาจะตัดแค่ผิวๆครึ่งหนึ่งอ่ะไม่ขาดแต่ถ้าขาดเลยเนี่ย
แล้วใครเจาะให้ทีนะ
ใบมีดมันจะสึกเร็ว
จะ
มี
กว่าธรรมดา
แล้วก็
ทีนี้ก็ มีไปเรื่อย
แต่ตอนนี้ต้องคุมเพราะตอนนี้เก้าอี้ ก็ไม่มีปัญหา
ก็หลังปีเหล็กกับปีก็ตัดทิ้งไม่มีปัญหา
แต่ว่าที่เอาเก้าอี้มาเพราะว่า
อันนี้ก็คือปรินเตอร์นี่เลย
มันไม่ต้องมาประกบ
ตัวนี้ตัวที่สองพอตเตอร์อย่าเอาปรินเตอร์นะไม่เอาพอตเตอร์
จริงๆโซฟาก็อยากใส่แบบนะที่ก๊อตบอกให้แบบ
นี่มันถามว่ามีชิ้นเหลือเนี่ย ต้องการวาดต่อไหมเราก็ตอบใช่
อาจจะแบบแบบ
แล้วก็สั่ง
มันจะ ตอนนี้หลายตัวที่มันไม่คิดว่าเป็นของยาก
จริงๆมันก็ไม่ได้ยากจริงๆอันเนี้ยง่ายเพราะช่อง
สั่งทีละหลายๆงานได้
วางได้เลย
ถ้าสั่งหลายหลายงานใช่ไหมมัน จริงๆก็ได้นะเราเรียงห่างๆกันนิดนึง
อ๋อขอให้เรียงห่าง
ให้ห่างๆกัน
เพราะว่าช่องมันทำให้ถึงช่องชิดเลย
แต่ตอนนี้พี่เก่งเขาบอก
ขออนุญาตครับ
ครับผม
รวมในวันนี้มา
ก็มีแค่นี้เอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่คุณกับ
ไม่
เรา ไม่ใช่วันนั้นผมบอกอาจจะ
แต่ปกติงานมันวาดอย่างเดียวหรือต้องตัดด้วยอ่ะ
แต่
ด้วยครับแต่ยังไม่นับ
วาด
นับดิ
ก็
ตัดด้วยครับ
ตัดด้วยใช่ไหม
ไม่เพราะว่าจะรับไม่
เพราะถ้าวาดเนี่ยก็คือวาด mark อย่างเงี้ย
แล้วก็เดี๋ยว
ให้มันชิดๆกันแต่ถ้าตัดเราต้องมาตัดทีละชิ้น
เราต้องนับให้เป็นชิ้นงาน
อย่างเงี้ยเป็นที่ว่า
เคลียร์ไปสี่พี่จำได้ไหมว่าข้างบน
กิ้ง เห็นไหมคือตรงนี้มันตัดไปแล้วนะมันไม่เหมือนสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์มันก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อจะไม่ได้โอเคผมนับจำนวน
แล้วพอ
เราอาจจะต้องมีการ
ตัวนี้มาเท่าไหร่ สองสตูก็ต้องมาเท่านั้น
ดึงลูกกลิ้งมาตรงนี้
ไม่ดิ
ก็ต้องมีการสับหน่อยถ้าจะตัด
เดี๋ยว ผมไม่ได้ทำให้ก็ทำใหม่หมดเลย
ผมนับไปหมดแล้ว เหรอ
เอาไว้ก็ไม่มี
ทำ
ยังไม่ได้มา ไปเดี๋ยวไปช่วงวันไหน
เรียบร้อย reset ตรงนี้ปึ๊บ
ไปเอา CO2 เพิ่มเป็น5
คือตอนนี้ผมไม่ซีเรียสละคือถ้าเกิดผมทับหาเอาตัวเอง
ครับ ครับครับ
ผมจะคุยกับ
เรียบร้อย
เงาไม่เงาไม่รู้ว่า
ไม่ใช่ก็ปิดเครื่องปึ๊บ
ผมพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อน
แค่นี้
เงาก็ยังมีแต่ว่ามาบอกว่าให้เป็นใหม่
คือปิดเครื่องเลยไม่ต้องมากดอะไรตรงนี้
ไม่ต้องกดก็
พอเปิดเครื่องใหม่มันก็เป็น
เปิดเครื่องใหม่มาปึ๊บ
ขึ้นข้อมูลใหม่เลยใช่ไหมคะ
มันก็
ไม่ได้จำข้อมูลเก่าใช่ไหม
ไม่ใช่
จำ
89 ตัว
ยังจำครั้งสุดท้ายที่เราตั้งใช่
จำครั้งล่าสุดอ๋อ
ก็คือ
จะมา
เมนูหนึ่งครั้งปึ๊บ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม F แรงกด V ความเร็ว ถ้าจะเอาความเร็วเพิ่มก็
ไม่ที่เขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เฉยหมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวตัวเก่าพอมาผมไปหาวิธีทำเอาเก่าไปซ่อมกันแล้วปั๊มมาแล้วค่อยมาส่ง
บนล่างเดินล่าง 150ปึ๊บ แล้วก็ enter ทุกครั้งที่
ส่งยังไง ไม่คุ้มหรอกเพราะ
เปลี่ยนแปลงมันจะจำปึ๊บแล้วก็ reset แค่นี้
เพราะมาไม่ถึงไม่ก็อะไรก็ต้องทำแหละเพราะมันทำไม่ได้แล้ว
พอกด enter เนี่ยมันจะจำคำไอ้ที่เราตั้งไว้แม้กระทั่งปิดเครื่องเปิดใหม่มันก็จะจำตลอดเลย
เพราะมันโดนสต๊อก ค่าซ่อมหมดนี่ก็ ทั้งทุบใหม่ทั้งอะไรใหม่
นอกจากเราตั้งใหม่
คือได้ค่าเหล็ก
สมมติว่าเราเอาไฟล์เดิมก็ repeat enter
ไม่เสียค่าทุบใหม่ ค่าทุบค่าขัดค่าแล้วไปรวมค่าล้างด้วยแล้วก็ค่าเคลือบ
นี่มันเร็วขึ้นละ
ก็เป็นร้อยนะ
150
150
100อยู่ประมาณนั้นแต่ก็คือเหมือนเขาประหยัดก็เหมือนช่าง
เราดูก่อนว่าถ้าความเร็วเราตั้งเยอะไปบางทีออกมามันไม่สวย
ส่งทีเอา
เราก็ลดหน่อย
100 กว่าบาทเอง100 กว่าบาทแล้วก็ไปแพง
ไม่สวยคือตัดแล้วมันกินไม่เนียนอย่างเงี้ย
ค่าเคลือบ ที่
ครับ
เรานี่
แต่ไม่เนียนบางทีมันเป็นสองกรณีบางทีใบมีดไม่คม
นี่จะหมดแล้วนะน่าจะสิ้นปีน่าจะเริ่มเป็นโปรแล้ว
ใบมีดนี่
อันนี้เรา
ก็กำลังเคลียร์ให้มันหมดเกลี้ยง
ไม่ได้ล็อก
ตอนนี้เหลือสองเตี้ยที่เขาต้องเคลือบอยู่ประมาณ40
เพราะงั้นมันก็ยังไม่ตัด
กว่าตัวก็หมดแล้ว
ก็คือปิดปุ๊บต้องล็อกด้วย
โอเคตัวที่ส่งกลับให้ปอนี่คือเปลี่ยนตัวโครเมียม
ไม่มีโครเมียมด้วยมีตัวสแกนลายด้วย
ใบมีดนี่คมนี่ต้องทำยังไงต้องซื้อ
ไอ้นี่คือน่าจะ
ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่
ใหม่
เปล่าที่สนิมบ้าง
ที่แถมให้ 3 ใบก็คือตกใบละ300
ใช่เพราะมันมีพื้นที่สนิมเพราะบางทีมันเก็บไว้นานแล้วก็
พอตัดสติ๊กเกอร์เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันต้องสึกไวแน่นอนเลยมัน
มีรอยกระเทาะบ้าง เคลือบนี้มัน
เราหาซื้อได้
ตัดทะลุ
ติดบ้าง
ที่ไหนอะ
มันซื้อกับเราเดี๋ยวเราส่ง EMS ไปรษณีย์มาให้
ที่เราคุยกันตอนนี้
คุยก่อนนะครับ
เสร็จแล้ว
เทสละเหลือแต่
โอเค